ค่ะสวัสดีค่ะคลิปนี้มารีวิวคมมีดนะคะมาเริ่มกันเลยนะคะเล่มที่หนึ่ง ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบสองจุดสอง นิ้วความกว้าง สองจุดสี่ นิ้วสันหนา เจ็ด มิลค่ะตัวด้ามทำจากไม้มงคลปักหมุดโมเสสตามมือ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบสิบล้อนะคะใช้ฟันหนักได้ กับกระดูกหมูกระดูกไก่ใช้งานหนักได้สบายเพราะน้ำหนักที่เยอะหน่อยนะคะ กระดูกแหนบสิบล้อ งานสวยค่ะ น้ำหนักดีมากดีนะคะเล่มนี้ ฟันทุกเล่ม ช่วยช่วยหน่อยนะคะ เล่มใหญ่มาก ฟันคัก นะคะไม่มีแรงฟันแล้ว พอแหละ เอา เล่มละแปดร้อยเก้าสิบรวมส่ง สนใจแอดไลน์เลยค่ะ เล่มที่ห้าจะเป็นทรงนี้นะคะเล่มที่ห้า ทรงนี้ ความยาว สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว ด้ามอยู่ที่ หกจุดสาม นิ้ว เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบสิบล้อเป็นมีด หัวมนแบบนี้นะคะเหมือนทรงปลาลังหรือว่าทรงอะไรก็ไม่รู้แต่ว่ามันสวยนะคะ สวยเลย ตัวด้ามไม้พยุงนะคะ ปักหมุดโมเสส ไม้แข็ง ปัดกระดาษได้โอเคนะคะ เดี๋ยวก่อนแพ็คส่งก็จะปัดให้อีกรอบปัดคมมีดพร้อมใช้งาน เล่มที่ห้าก็ราคาเก้าร้อยแปดสิบบาทรวมส่งจ้า เก้าร้อยแปดสิบบาทรวมส่ง มาเล่มที่หกนะคะเล่มที่หกความยาว สิบเอ็ดจุดสาม นิ้วตัวด้าม หกจุดสาม นิ้วความกว้าง สองจุดสี่ นิ้ว สัน เจ็ด มิลค่ะ ด้ามไม้ มงคลปักหมุดโมเสส ถ้าเป็นผู้ชายฟันนี่ขาดปึ๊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 ดเลยเนี่ยผู้หญิงมันผมมีแหงฟัน เก้าร้อยแปดสิบบาทรวมส่งค่ะ นี่นะแล้วใหม่ นี่กระดาษสองแผ่น โอเคค่ะสนใจแอดไลน์ตามเบอร์โทรด้านหน้าได้เลยนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ ให้ดู มันหนักค่ะ มีดค่อนข้างหนัก คมยังเหมือนเดิมนะคะ เล่มนี้นะคะเก้าร้อยแปดสิบบาทรวมส่งค่ะเก้าร้อยแปดสิบบาทรวมส่ง ตัดได้อยู่นะคะเดี๋ยวก่อนแพ็คส่งนะคะจะปัดคมมีดให้อีกรอบ สิบสองจุดสองนิ้วความกว้าง สองจุดสี่ นิ้วสันหนา หกมิลค่ะตัวด้ามทำจากไม้มงคลปักหมุดโมเสส ทำนี้เลย สวยค่ะทรงทรงมันแปลกๆนะคะแต่ว่ามันสวยค่ะฟันกระดูกหมูกับกระดูกหมูกระดูกไก่ก็ได้ฟันไม้ก็ได้อันนี้ใช้งานหนักได้โอเคเลย กระดาษ คมยังได้อยู่นะคะ ราคา เก้าร้อยแปดสิบบาทรวมส่งจ้า รุ่นนี้นี่จะเก้าร้อยแปดสิบบาทรวมส่งใช้งานหนักได้ จับหนักได้ เล่มที่สาม เล่มที่สามความยาว สิบสองจุดสอง นิ้วความกว้าง สองจุดสาม นิ้วสันหนา เจ็ด มิลตัวด้ามทำจากไม้มงคลปักหมุดไม้เศษตามนี้ เป็นงานที่ลองที่รูปจากแบบสิบล้อทุกเล่มนะคะ ทำอยู่ เนี่ยค่ะยังมีแรงถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายฟันเนี่ยเขาจะฟันขาดทุบๆเลย มีดมันหนัก เนื้อไม้ก็แข็งด้วย เดี๋ยวก่อนส่งจะตัดคมให้ดู ใช้น้ำหนักได้ น้ำหนักแปดเก้าร้อยกรัมรุ่นนี้มีอยู่หกเล่มนะคะ เล่มที่สี่เล่มที่สี่ก็ความยาว สิบสองจุดสอง นิ้วเหมือนกันสันหนาหกมิลนะคะเล่มนี้ตัวด้ามเป็นด้ามไม้ก็อยู่ปักหมุดไม้เศษตามนี้ สิบสองจุดสองนิ้วความยาวโดยมีความกว้าง สองจุดสาม นิ้วสันหนาหกมิลตัวด้าม หกจุดสอง นิ้ว สวยนะคะ